สวัสดีครับ มาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับ ผมนายพีระพิลาริศกับการใช้งานระบบปฏิบัติการ Mac OS ร่วมกับ Voice Over สำหรับคนตาบอด
ถ้ามักเนื้อหานี้ช่วยกดไลก์ กดปันกันกับหมู่ให้ได้ความรู้กันหลายหลายเด้อ และกดมากก้องแก้งไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีดีจากสำนักหอสมุดเด้อจ้า
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ติดตั้งแอปใน Mac OS กันนะครับ ตั้งแต่ Mac อัปเดตเป็น Mac OS Ventura นี้ตัวหน้าต่างหน้าต่างของ App Store ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคล้ายๆกับตัว iPhone iPad แล้วนะครับ แล้วก็การใช้งานก็ง่ายมากขึ้นนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าเราทำกันยังไงนะครับ ไปที่ Apple Menu ครับ วี โอ เอ็ม นะครับ
Menu bar. Apple. You are current.
โอเค เสร็จแล้ว วี โอ ลูกศรลงมาครับ
Apple about this Mac System set App Store ellipsis.
เลือกที่ App Store นะครับ วี โอ Space Bar เข้าไปครับ
App Store. App Store. Discover.
พอเข้ามาแล้วนะครับ ผม วี โอ Home ขึ้นไปข้างบนครับ
Toolbar.
นะครับ ไปเริ่มต้นที่ Toolbar นะครับ เดี๋ยวผมจะ วี โอ ลูกศรขวาไปทีละเมนูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
Search field. Search. Search.
ตัวนี้นะครับเป็นช่อง Search นะครับ ในกรณีที่เรารู้ชื่ออยู่แล้วนะครับว่าตัวแอปพลิเคชันที่เราต้องการเป็นอะไรนะครับ เพื่อที่เราไม่ต้องเสียเวลาไป browse หาไปเลือกหานะครับ ในหมวดหมู่ต่างๆนะครับ
Text field.
ผม วี โอ ลูกศรขวาไปครับ
Field. Table.
ตัวนี้นะครับ Field Table ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหมวดหมู่ใหญ่นะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ มันก็จะมีพวกที่มันนำแนะนำมาให้นะครับ พวกตามหมวดหมู่ตามอออกแบบตามอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เหมือนใน iPhone iPad เลยนะครับ ก็ผมก็แนะนำให้อยู่ข้างบนนะครับ ตัวเลือกตัวแรกสุดเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถ interact เข้าไปได้นะครับ
In field. Table.
ตัวนี้พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดเร็วๆนะครับ ถ้าเรากดช้าเนี่ยมันจะโหลดแล้วก็เด้งเข้าไปเมนูนั้นเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสำหรับคนตาดีที่ใช้เมาส์นะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปคลิกเนี่ยมันจะโหลดมาให้ แต่ว่าถ้าเราใช้ voice over เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหลดมาแล้วก็ช้าเด้งออกมาทำให้เราหลงทางอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เมื่อ interact เข้ามาผมจะลอง วี โอ ลูกศรลงดูครับ
Load, loading, loading, arcade, collection,
นะเห็นไหมครับ มันก็จะ loading นะครับประมาณ นี้
U R
ผมก็จะออกไป
field, table, arcade,
นะครับ เห็นไหม ครับ
selected, and feed, load, loading, load, create, collection,
นะครับ เห็นไหมครับ ตัว นี้มันโหลดแบบนี้เลยครับ
U R current,
มันจะทำให้เราช้า ผม
field,
วี โอ
table, toolbar,
back กลับมา
field, tool, search field, toolbar, field, table, create, and field, load, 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 toolbar, field, table, and create, art, dis, dis, discover.
นะครับ โอเคนะครับ ผมก็นะครับ ผมก็จะกดเร็วๆแบบนี้ครับ มันถึงจะไปให้นะครับ เดี๋ยว
Discover, arcade, but discover, discover, out of search field, field, table.
นะครับ สมมุติว่าตัวนี้ครับ ผมจะลองกดเร็วๆดูนะครับ ผมจะ interact เข้าไป
Discover and field, arc, work, load, load, loading, play,
นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย
collection.
พวกนี้มันก็จะโหลดลงมา ให้ได้เลย
You are currently on the collection.
นะครับ ถ้าเรา ปล่อยมือมันจะโหลดกลับคืนมาให้นะครับ
To begin it. Field, table, play, and feed, work, re, art, d, d, discover.
โอเคนะครับ ผมก็จะเอามาอยู่ที่ Discover นะครับ
Out of search, field, table, discover,
ตอนนี้นะครับ
select.
จริงๆแล้วเราสามารถเลือกได้ทุกหมวดหมู่เลยนะครับ ตามลักษณะของเราใช้งานกันนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผม วี โอ ลูกศรขวาไปครับ
Discover, collection.
ตัวนี้เป็น Discover Collection นะครับ ก็คือเป็นเมนูย่อยจากหมวดหมู่ใหญ่ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ผมไปอีกครับ
Pira Pillaret.
ตัวนี้ก็จะเป็นบัญชีนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็น Apple ไอ ดี
Pira Pillaret.
นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ผมย้อนกลับมา
Discover.
ตัวนี้นะครับ หัวข้อย่อยของเมนู Discover นะครับ ผม Interact เข้าไปครับ
And discover. Collection.
นะครับ
Standouts.
ผม วี โอ ลูกศรขวาไปครับ
Be more pro- create new apps and explore Microsoft.
มันก็จะ มีพวก
Create new app. Be more productive with.
พวกหมวดหมู่ต่างๆนะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่ที่เราใช้งานบ่อยๆ ที่คนนิยมนะครับ ผมก็จะไปที่
Create new apps and explore my optimized meet the develop essentials of work smarter. Top Apple Arcade. Be creative. Top free apps.
อ่าผมก็จะเลือกที่ Top Free App นะครับ พวกนี้นะครับ เราสามารถ interact เข้าไปได้เลยนะครับ
In section. Two items. Top free apps. Top free apps.
นะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ interact เข้ามา
Top free apps.
เป็นหัวข้อนะครับ
See all.
แล้วก็
Top free apps.
Top Free App นะครับ มันก็จะมี See All กับ Top Free App นะครับ ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ interact เข้าไปก็ได้
Top free apps. Two items.
นะครับ
See all.
นะครับ
See all.
interact เข้าไปครับ
Button. Interact with it. See all.
นะครับ
Stop top. See all. Button.
นะครับ interact เข้าไปนะครับ
Loading. Details. Collect details. Details. Collection. Field. Table. Discover. Selected. You details. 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 Field. Table. And fee arcade button. Discover. But discover.
นะครับ พวก นี้มันจะเด้งออกมาเหมือนเดิมนะครับ
Out of field. Table.
ก็ลองดูดีๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยลอง ใช้แบบเริ่มต้นให้เชี่ยวชาญก่อนนะครับเพราะก่อนที่จะไปทางลัดนะครับ
The details.
เมื่อกี้ผมจะลองเข้าไปลัดไปแสดงทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันเด้งออกมา
Hero pillar details in section.
ไม่เป็นไรนะครับผม เข้าไปใหม่
Six items. One. Magnet. Top paid apps. Top paid top paid app. One. Magnet. Top paid apps.
นะครับ ผมก็จะออกไปนะครับ
Text.
ตัวนี้ top
You are back.
back ออกไปก่อน
Toolbar. Search feed feed this hero pillar discover and this optimize explore my opt meet the essential work smart top Apple Arc be creative top free apps.
โอเคนะครับ ผมมาตั้งต้นที่ Top Free App นะครับ ผม interact เข้าไปใหม่
In section. Two items.
มันก็จะมี two item นะครับ ให้ไปเลือกตัวสุดท้ายเลยก็ได้
Top free apps.
นะครับ
Top free apps.
Top Free App ตัวนี้นะครับ เรา interact เข้าไปครับ ง่ายสุดเลยครับ
Top free app. Top free apps.
แล้วก็ interact เข้าไปอีกครั้งครับ
You are current top free apps.
นะจนกว่าจะได้ยินคำว่า in top free app นะครับ วี โอ ลูกศรขวาไปครับ
Two. Canva. One. Line. Social network.
พวกนี้นะครับจะเป็นแอปนะครับที่เราสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ
Two. Canva. Design. Photo and video. Edit photos.
นะครับ Canvas นะครับตัวนี้อ่ะสมมุติว่าไม่ต้องเลื่อนไปเยอะแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมจะติดตั้ง Canvas ตัวนี้ผม วี โอ Space Bar ไปเลยครับ
One. Go back. Button.
นะครับ พอ วี โอ Space Bar เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ
Product lookup view. Go back. Product Canva. Design. Photo and video. Icon.
นะครับก็จะมันก็จะอธิบายว่ามันเป็นแอปเกี่ยวกับการออกแบบพวกวิดีโอ พวกรูปภาพอะไรต่างๆนะครับ
Canva. Edit photos, videos, and get in-app purchases.
ตรงนี้นะครับ get in app purchase นะครับ ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ แต่มันก็จะมีว่าพอเราใช้ไปแล้วเราอยากได้ส่วนเสริมอะไรเพิ่ม มันจะมีขายอยู่ในแอปนะครับ ในการดาวน์โหลดแอปใน Apple นะครับ Apple Store เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สาม แบบใหญ่ๆนะครับ แบบแรกก็คือฟรีนะครับ ฟรีเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แล้วก็ free in app purchase นะครับ ก็คือดาวน์โหลดฟรีใช้ฟรีบางส่วน ที่เหลือถ้าเราพอใจส่วนไหน เขาจะถามให้ซื้อภายในแอปนะครับ มันก็จะมีพอดาวน์โหลดแอปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีถ้าต้องการความสามารถนี้เพิ่ม เราจะต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็มันก็จะเป็นเงื่อนไขของผู้พัฒนาเขานะครับ แล้วก็แบบที่ สาม ก็คือแบบที่เสียตังค์เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบที่เสียตังค์เนี่ย มันก็จะขึ้นราคามาให้เลยนะครับ get นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับกี่บาทนะครับ แล้วก็ซื้อเข้าไปนะเลือกซื้อเข้าไปแล้วก็มันจะตัดจากบัตรเครดิตให้เราเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะลอง get ดูนะครับ วี โอ space bar ตอนนี้ผมอยู่ get อยู่นะครับนะฮะเดี๋ยว
Edit get in-app Purchases. Button.
นะครับ ตัวนี้นะครับ Get in app purchase นะครับ ก็ V O space bar เข้าไปครับ
Cancel. Button. Get. Are you sure you want to get Canva? Design, photo and video. You are currently on the button. To click the
ตัวนี้นะครับมันก็จะถามว่าต้องการดาวน์โหลดไหมนะครับ คุณแน่ใจไหมว่าต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมี
Get. Are you sure you want to get Canva? Design, cancel.
นะครับวันนี้ผม
Button.
V O ลูกศรขวาไปนะครับ
You are currently get. Default. Button.
ก็มี cancel ก็คือไม่ยกเลิกนะครับ
You are
get ก็คือ
get.
ดาวน์โหลดนะครับ
Default.
default ผมก็เอาเลยนะครับ ดาวน์โหลดเลย
Now in App Store. Window. In dialog. In. Sign into App Store. If you have an Apple I D and password, enter them here. If you have already used the iTunes Store or iCloud, for example, you have an Apple I D. Apple I D, forgot Apple I D, nine Pira at mail dot com.
ตัวนี้นะครับมันก็จะให้ใส่ Apple ไอ ดี นะครับของใคร sign in อยู่แล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาให้
Forgot Apple cancel get button.
แล้วก็ผมก็จะเลือก
You are current get
get เลยนะครับ
button. Password required. Secure.
พอ get เรียบร้อยแล้วเนี่ยบางที่นะครับมันจะให้ใส่ password เป็นครั้งแรกเลยนะครับ หรือใครใส่อยู่แล้วนะครับ มันจะให้สแกนลายนิ้วมือ หรืออด้วยวิธีใส่รหัสก็แล้วแต่ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ
Password password required.
ตัวนี้ผมไม่ได้ดาวน์โหลดมานานแล้วนะครับ ผมก็มันบางทีมันก็อาจจะต้องถามใหม่เพื่อความเป็นตัวเรานะครับ
Nine Pira at mail. Forgot Apple cancel get dimmed
เพราะนี่นี่เห็นไหมครับ
button.
เวลาผมเลื่อนมา
You are currently on the button.
get dim นะครับถ้าผมยังไม่ ใส่ password นะครับ
This item is dimmed. Can't forgot app nine Pira password required.
อ่าผมใส่ password นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น password Apple ไอ ดี ของเรานะครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Nine P forgot cancel get button.
อ่าแล้วก็มาเลือก ที่ get ครับ
You are currently on loading button.
นะครับ
Cancel. Hero pillar hero eight eight four five
ตอนนี้เป็นนับเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มันอ่านไม่ทันนะครับ
Loading. Cancel. You are currently on the button. To click this button, press Control. Hero open. Button.
โอเคนะครับ เนี่ยเรา เรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากเป็น get มันก็จะเป็น open นะครับ อันนี้ก็คือการโหลดแอปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูกัน
Finder.
ตัวแอปที่ดาวน์โหลดมาอยู่ตรงไหน
Desktop. Add fingerprint.
โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่แอปนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปได้หลายแบบนะครับ เข้าไปด้วยคำสั่ง Command Shift A หรือใช้ ห้า นิ้วขยุ่มตรง Touchpad ก็ได้นะครับ หรือเข้าไปที่ Spotlight ก็ได้นะครับ Windows Spotlight แล้วก็พิมพ์ Canvas นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีการขยุ่มแล้วกันนะครับ
Launchpad.
นะครับ
Player, WhatsApp, Play, WhatsApp, Intelligent, Go for Fit, Tweet, That, I, D, Isabun, Speedus, the File, the Voice of Lividus, Microsoft Word, Micro, Final, Incident, at Google Drive, Ionica, Music, YouTube, Telegram, Singlebot, OneDrive, Meetin, Meetin for Adobe Pro, Audacity, Final Vid, M X Player, YouTube Music, Soft Player, Spotify, Weather, Clock, Canva.
นะครับ ตัวนี้ฮะเข้ามาแล้วนะครับ
Cur.
อันนี้ก็คือเป็นแอปที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ เรียบร้อยแล้วเรา escape ออกไปเลยก็ได้ครับ
Escape. Finder. Desktop.
วิธีลบนะครับ วิธีลบเนี่ยง่ายๆเลยครับ วิธีลบก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ Command Shift A
Now in. Applications. Window. List view. Table.
นะครับ List View Table นะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ List View Table เนี่ยให้เรา interact เข้าไปเลยครับ
In list view.
ตอนนี้จะเรียงจาก A ไปถึง Z นะครับ หรือว่าเรียงจากที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็เราก็ วี โอ ลูกศรลงไปเลยครับ
Adobe Create Adobe Adobe OneDrive Utility four K Amers of App Store Atom Audacity Automate Books Calculate Calendar Canva Chess Canva
นะครับตัวนี้นะครับ
App App
เห็นไหมครับ
Chess App Application Clean Mac X App Applic Clock Contacts Clock Check Canva Calendar Canva.
วิธีการลบนะครับง่ายๆเลยนะครับ พอเรามาถึงแอปตัวไหน เราต้องการที่จะลบแอปตัวนั้นให้เราใช้คำสั่ง Command Delete เลยครับ
Move to pass. Finder. Has new. Cancel password. Secure edit text.
พอ
App.
เรา Command อ่า Command Backspace หรือ Command ตัว Command Delete นะครับ หรือ Command Backspace เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะถามขึ้นมาครับว่าต้องการที่จะลบไหม ถ้าลบเราจะต้องใส่รหัสผ่านหรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ อันนี้ผมไม่ลบนะครับ ผมก็จะ
Cancel. OK. Default. Button.
Cancel.
ยกเลิกออกไป
Finder.
นะครับ ยกเลิกออกไปนะครับ แค่นี้ครับ วิธีลบง่ายๆนะครับ เราก็ Command Backspace นะครับ มันก็จะลบไปให้เลยนะครับ ก็โปรแกรมต่างๆที่ติดตั้งก็จะถอดถอนออกไปให้เราด้วยนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับใน Mac
Add fingerprint.
นะครับ
Not.
ในส่วนของการติดตั้งนะครับ บางโปรแกรมที่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ใน App Store นะครับ ก็คือเราก็ดาวน์โหลดตามเว็บไซต์ผู้ให้บริการหรือผู้พัฒนานะครับ แล้วก็มาติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรครับ next next อย่างเดียวนะครับ next ยอมรับแล้วก็ next ตามทำตามขั้นตอนมันนะครับ บางบางแอปเนี่ยแทบที่จะไม่ต้องติดตั้งเลยครับ พอแตกไฟล์ออกมาแล้วก็คลุมดำนะครับ คลุมดำ Copy แล้วก็เข้าไปที่แอปเมื่อกี้นะครับ Command Shift A นะครับ เข้าไปที่แอปแล้วก็ Control V วางลงเลยนะครับ มันก็จะติดตั้งแล้วก็เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะครับ รวมถึงการลบถอดถอนโปรแกรมด้วยในในเครื่อง Mac นะครับ เราทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะติดตั้งใน App Store หรือติดตั้งนอกแอปนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ ใครติดปัญหาตรงไหนก็ฝากข้อความฝากคำถามเอาไว้ได้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ